อุปาดอุบาทอุปโลพี่น้อง โอ้โหโถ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  เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ก่อน หลักงามพี่น้อง ปาดโถปาดโถโถพุ่นไหม ปาดโถ งามขนาด วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุภสุคนเด้อจ้า ยังอยู่ในป่าพี่น้องค่ะเมื่อท่านออกฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยวไม่เก็บคลิปที่สองเนาะ ค่ะทุกคนค่ะ พอดียางไปยางมาวราพร มาเจอกลุ่มนี้งามค่ะดอกใหญ่มันหลอดสายตาเขาพี่น้อง บริเวณนี้ ดอกใหญ่งามค่ะพี่น้องค่ะ วราพรเห็นคนจุงมา เล่นยางผ่านไป พอมันพุ่งปะทุปาดให้มันได้อย่างนี้ สร้างมันหลอดสายตาเขาเถอะ โอ้ถ้าได้แบบนี้นะทุกคน นี่ มันหลอดสายตาฝรั่ง เพราะว่าห้อยเขาเจ้ายางเป็นทางอยู่ดิ พี่น้องค่ะคุณอะ เป็นก่อเนี่ย เดี๋ยวนี่ นี่ค่ะดอกใหญ่ จุ่มนี่ดอกใหญ่ เก็บมันเก็บมวนเลยแบบนี้ ทุกคน เดี๋ยว เขาจะเวียง นี่ค่ะ ที่แรกเห็นสองดอกนี่แหละ เหยียบมันอย่างเหยียบ เขาบอกค่าเหยียบไปเก็บก่อน แล้วนั่งลงตรงนี้ ใบเฟิร์นบัง ไม่เห็นเด็กคนนอนอยู่ตรงนั้น อยู่ต้นไม้ต้นนั้น นี่ ตรงนั้นนาน่ะ นี่ค่ะ คอยเก็บไว้เนาะ นี่ค่ะ โอ้ ขาแบบเปี้ยงเลยพี่น้องค่ะ นี่ คิดว่าจะไม่เจอแบบนี้แล้วนะวันนี้ กลัวสียางพ่อก็ มึงดูนี่มันมันอยู่น้ำอยู่ทางยางคนมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง กลัวเขาจะเดิน มาพอมองมันก็ ย่างจนเมื่อย นี่ดำแบบนี้ ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวไปเอาฝั่งนั้น นี่ค่ะข้างหลังเทียบมันเหยียบเนี่ย พี่น้องค่ะ ก็ว่าเจะคง เคลียร์นี่ เคลียร์ใบไม้ไว้อยู่นะ วางไว้นี่ก่อนค่ะ ต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็งาม ดอกใหญ่ นี่ก็ใหญ่ อุ้ย เจ้า ก่อนนี่ก็ใหญ่เนาะ ค่อยๆดึง นี่ค่ะ เสร็จละ ใต้ใบหญ้า โอ้ดึงออกมานี่แบบ ขานี่หนาปึ๊กเลย ขาใหญ่อวบ <coughs> ขาใหญ่ๆอวบๆ เหยียบสิเนาะข่อย เสร็จละ อันนี้ใช่ไหม นี่ นี่จะมี เลือกไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อค่ะพี่น้อง โอ้ถอดออกมาขามันอวบมากเลยค่ะ ดอกเล็ก เอาไว้ถ้าบางอย่างเหยียบ โอ้ยดอกนี้งามพี่น้อง ป้าทุกขายาวมากเลย ว้ายพุ่นน่ะ ค่ะ อุ้ยมักเด้นี่ ผู้ขามักเลย ขายาวแบบเนี้ย ถอดออกมาให้บอกแย่งอีกค่ะ ค่ะ ดูสิมันยังไม่ผุดเนี่ยเห็นไหม งามดี สะอ่อนขาเป็นขา แต่ตรงนี้แห้งตาย ขอบคุณใครเนาะ ยังผ่านไปเหลือไว้ให้ ขอบคุณเด้อ ค่ะ เพียพี่น้องค่ะใส่เบิ่งตรงนี้ งามเด้ เอา นี่ค่ะดอกใหญ่ๆ งามๆเอาวางไว้อยู่กัน อยู่ในป่าหญ้า นี่ค่ะ นี่โอ๊ย ขาใหญ่ โอ้ตรงนี้สมบูรณ์ โอเค นี่ค่ะ ขึ้นป่าหญ้าแบบนี้มัน มันดอกงามพี่น้อง นี่เห็นไหม อันนี้มันยังหน่อยเอาไว้ โอเค เบิ่งดูพี่น้องเอาละพดไก่มันดิ อันอัน ก่อนนี่ ดูสิ อ๋อ จับยาก อืมอืมอืม เอาวางไว้กัน แล้วถอดออกมานี่มัน ว้าย ดอกบักใหญ่พี่น้อง Warapornต้องลองไว้โอ้ยโชคดีมากเห็นกลุ่มนี่ พูดนะ พูดนะพูดนะ ว้ายทุกคนค่ะ โอ้ป๊าดอุบาทอุปโลพี่น้อง โอ้โหโถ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  เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนนี่ หลักงามพี่น้อง ป๊าดโถป๊าดโถโถพุ่นแม่ ป๊าดโถ งามขนาด โอ้ยขอบคุณ ที่บ่ย่างไก่ อ้ายแต่แต่แต่ ขอบคุณที่ไม่เดินผ่าน ที่เจ้าของบ่ย่างไก่ โอ้ยแต่แต่ จ้ะ โอ้ คลิปนี้สนุกเลยพี่น้องค่ะ ฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถอดไปท่านเบิด ซาซาพี่น้องเพราะว่า มัน มันมีหนามพร้อม หนามห้ง นี่ สลัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็สียางเหยียบมัน เนี่ยพี่น้องค่ะ พี่พี่พี่ น้องพี่น้อง มึงนึกนะ ไก่โกยเนี่ย โอ้ยโชคดีเป็นของเรา โอ้โหสุดยอด เนี่ยดอกจังเสียถ้าว่ามีคนมาเก็บหรือเขามาเก็บไปก่อนน่ะมันก็สิดอกใหญ่คือมังหันเลยพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่คือก่อมังหัน ไอ้ น้ำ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 มันไม่เพียก เฮ้ย มันอยากขึ้นมาอยู่ตรงนี้ โอ้ยมุมนี้มันหลอดสายตา เพราะว่าเวลาพ่นยางไปตรงไหนก็มีแตะห้อยคนเก็บแล้วนะ ยังไม่หมดยังไม่หมดมุมก็ได้ มันย้อนไปทำ อันนี้พวกนั้น นี่นี่นี่ นี่ ยังไม่หมดที่พี่น้อง นี่นะ สอนจ้ะ วางกระเป๋าไว้ เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยว อย่างนี้ทีเดียว อุ้ย ได้จังสิ นะ นี่แหละ ดอกเล็กๆอย่างเงี้ยเราไว้ให้มันโต งาม ปลำปลเหลือ ถอดเอาถอดเอารถไปเลย นี่ค่ะ ดอก โอ้ยโอ้ยมึงดูมันบับพี่น้อง โอ้ปะพาด ดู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  จะถอดให้คนดู เนี่ยนี่ จะถอด ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ทุกคนเห็นไหม งามมากงามมาก ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถ้ารอให้มันบาน โตก็สวยนะเนี่ย นั่นแหละเจ็บหลด โอ้อันนี้ไว้ก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ก็ เก็บมากองไว้พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ เห็ดกลุ่มนี้ดอกใหญ่มากเลยพี่น้องค่ะ ก็สิตัดขา ใส่กระตา ก็สิบอกลาพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์พี่น้องค่ะ ตัดขาเห็ด ฟ้าวตัดขาเห็ดก่อนมันดอก ยังเหลืออยู่เดี๋ยวจะไปเก็บต่อ แต่ที่มันเก็บมาเยอะแล้วมันมันมันไม่ได้ตัด โชคดีมากเลย มาเจออัน เห็ดอันล็อตกลุ่มนี้ มันดอกมันใหญ่ โอเค เดี๋ยววรพรศิลป์ ก็บางทีก็จะบ่ตัดดอกเพราะว่าจะรีบกลับบ้านบ่ตัดหมดจะใส่ถุงไปเอา ค่ะพี่น้อง คลิปมันจะยาวค่ะ ตัดขาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ เวลานั่งลง ก็อยู่บ่ไกลถนนดอกแต่ว่าเวลานั่งลงบ่มีผู้ใดเห็นเราเด้พี่น้อง ไปค่ะทุกคน